สวัสดีค่ะ โบนะคะ บริษัทศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์จำกัดค่ะ ที่นี่เช่นเคยนะคะสำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ที่อำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรค่ะ และวันนี้นะคะโบก็มีรถสวยๆเข้าใหม่นะคะ มารีวิวฝากแฟนเพจทุกท่านกันค่ะ รถรุ่นนี้เป็นรถที่ใช้ดีประหยัดน้ำมัน และก็ มียอดขายมากที่สุดนะคะในตอนนี้นะคะ และคันนี้คือ Toyota Vigo Smart Cab นะคะ Vigo Smart Cab Prerunner นะคะ 2.5e รุ่นปี 2012 นะคะ คันนี้นะคะมาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมสวยๆแบบนี้นะคะ และด้านหน้ามีไฟตัดหมอกมาด้วยนะคะ คันนี้นะคะที่ ด้านข้างของฝากระโปรงหน้าเราก็จะมี กระจกส่องแบบนี้นะคะ สวยๆแบบนี้เลย และที่กระจกมองข้างก็จะเป็นชุดครอบโครเมียมแบบนี้นะคะ และก็ตัวสูงเช่นเคยนะคะ ก็จะมีบันไดข้างมาแบบนี้นะคะ สวยๆแบบนี้เลย และคันนี้นะคะก็มาพร้อมกับกันชนท้ายนะคะ ใส่มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ไม่ต้องเสียตังค์ซื้อเพิ่มเลยนะคะ ใส่มาให้แล้วเรียบร้อยค่ะ และคันนี้นะคะที่ภายในนะคะ คันนี้เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สีครีมนะคะ สีเดียวกับภายในตัวรถเลยนะคะ รถ กระบะรุ่นใหม่นะคะ ใช้งานง่ายใช้งานสะดวกต้องเปิดแคปได้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวขอสตาร์ทเครื่องยนต์นิดนึงนะคะ ค่ะ คันนี้ Toyota Vigo 2.5e Prerunner คันนี้นะคะ เป็นรุ่น Smart Cab นะคะ เลขไมล์ใช้งานเพียง 165,000 กิโลเท่านั้นเองนะคะ ผ่านการใช้งานมาเพียงเจ้าของเดียวเท่านั้นนะคะ และภายในของคันนี้นะคะ ยังดูใหม่ดูสะอาดอยู่นะคะ ผ่านการใช้งานมานิดหน่อยเท่านั้นเองนะคะ มีร่องรอยแค่นิดหน่อยนะคะ เบาะไม่ขาดนะคะ เบาะยังใช้งานดีอยู่นะคะ และคันนี้นะคะมีช่องเก็บแว่นตาแบบนี้นะคะ และไฟส่องแผนที่ก็มีมาให้แบบนี้เลยนะคะ ใช้งานง่ายๆเพียงกดปุ่มเท่านั้นเองค่ะ และโบจะพาไปชมที่ห้องเครื่องกันเลยนะคะ และสำหรับเครื่องยนต์ Toyota Vigo Smart Cab Prerunner คันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ 2,500 ซีซีนะคะ คันนี้มี ระบบป้องกันการล็อกล้อนั่นก็คือระบบเบรก ABS นะคะ และคันนี้นะคะ ฝากระโปรงเดิมนะคะน็อตไม่เคยขยับนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตปิดฝากระโปรงนิดนึงนะคะ ค่ะสำหรับ Toyota Vigo 2.5e Prerunner คันนี้นะคะ เป็นรถรุ่นปี 2012 นะคะ ราคาขายอยู่ที่ 429,000 บาทค่ะ สำหรับลูกค้าเครดิตดีนะคะ ฟรีดาวน์แถมฟรีประกันภัยชั้น 1 ค่ะ และคันนี้นะคะ ผ่อนเบาๆเพียง 7,000 นิดๆเท่านั้นเองนะคะ 7,000 นิดๆเท่านั้นเองค่ะ และคันนี้นะคะเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับคนที่ต้องการรถในสภาพใหม่ แต่ราคาย่อมเยาสามารถจับต้องได้ทุกอาชีพนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นค้าขายนะคะ อาชีพค้าขายเกษตรกร พนักงานบริษัทนะคะ หรือคุณจะค้าขายออนไลน์หรือรับเหมาก่อสร้างนะคะ คันนี้พร้อมลุยไปกับคุณทุกที่เลยนะคะ และที่นี่ค่ะ บริษัทศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์จำกัด ถ้าลูกค้าสนใจรถนะคะ สามารถติดตามเราได้ที่แฟนเพจ Facebook นะคะ รถยนต์มือ2ศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์ค่ะ และช่องทาง YouTube Channel ของเรานะคะ รถยนต์มือ2ศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์ค่ะ ออกได้ทุกอาชีพนะคะ ติดแบ็คลิสต์ก็สามารถออกได้ค่ะสำหรับวันนี้โบและ Toyota Vigo 2.5 EP Prerunner คันนี้นะคะ ขอลาแฟนเพจไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ